สอง มาเลยค่ะ ตั้งเลย ใครยังไม่ได้ดู อี พี หนึ่งไปดูด้วยนะ แล้วก็มาต่อกันเลยเช่นนี้นะคะ แล้วก็ใช้สติกเกอร์นี้นะคะ แปะลงไปเลย อึ๊บ เราจะใช้คุณครูก่อน อยากให้เป็นสติกเกอร์หมีเนยอ่ะ <laughs> หน้าเขาน่าจะไม่มีหรือเปล่า โอ้ย นี่ก็จะได้แบบนี้นะคะ น่ารักมาก และเราก็จะติดเป็นสองด้านนะคะ แบบนี้ ติดเป็นสองด้านเลยนะคะ โอ้ย แกะยากมากเลย แกะยากมากเลยค่ะ ใครยังไม่ได้ดู อี พี หนึ่งไปดูด้วยนะคะ เดี๋ยวเราติดอันนี้ด้วย เดี๋ยวอันนี้น้อยใจนะคะ โอเค เราก็เสร็จจนได้นะคะ นี่ และเราก็จะทำแบบนี้ แบบนี้นะคะ เอาอันนี้มา แล้วก็เอาอันนี้ใส่ลงไปเลยค่ะ น่าจะใช่นะ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาลูกที่มันเล็กๆออกมา เอาลูกที่มันเล็กๆ เออ ใส่ตรงนี้ไปก่อน โอเค ใส่ตรงนี้ไปก่อน แล้วก็เอาน้องเบบี้ที น้องชื่อว่าปุ๊กปิ๊กนะคะ น้องปุ๊กปิ๊ก เอาลงใส่ไปเลย ขี้เกียจเรียกชื่อเบบี้ทีและตั้งเลย ตั้งชื่อแล้วให้เลยนะคะ ปุ๊กปิ๊ก โอเค พอได้เหตุนี้เสร็จแล้วนะคะ โอ้ย ให้น้องแนวนอนหรือแนวตั้งดี แนวตั้งหรือแนวนอนดีทุกคน โอ้ย แล้วเราก็เอาเม็ดเม็ด เล็กๆ ใส่ลงไปเพื่อตกแต่งหน้าน้อง นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอาอันนี้ครอบใส่ ลงไป โอ้ย เดี๋ยวตั้งกล้องอีกแล้ว โอ้ ตั้งกล้องด้วยกระติกน้ำ อ่ะก็จะได้แบบนี้นะคะ เสียบ ใส่ เสียบใส่ลงไป โอ้ย โอ้ย ใส่ผิดด้าน <laughs> ใช่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ใส่ยากนิดนึง แหละ มันก็ได้อยู่เนาะ มันก็ได้แหละทุกคน มันก็ได้ As one man swing up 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 เรากดแบบนี้ <laughs> อึ๊บ แบบนี้ก็ได้ โอ้ย นี่แบบนี้นะคะ โอ้ย นี่ มี และมีและมีและมี It's on the man to sing up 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 all night. Oh baby girl, I got a five four five four shy of my man. Oh oh I saw me money show. ลำบากค่อยเยียบ อะไร up up the night. I'm on a man to say up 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 แกะยังไง Up all night มีอยู่ปะ เออ I'm on a man to say up คือมันติดตรงไหน อ๋อ อ๋อเลย อ๋อมันติดตรงนี้มันจะมีกุญแจอยู่นะคะ เดี๋ยวตรงนี้ตรงกุญแจ โอ้ยเหมือนกำไลข้อมือเลยอะ เกี่ยวยังไงก่อน อ๋อแบบนี้แบบทั่วไปเลยเหรอ แล้วเสียบ ฮะ คือยังไงกันแน่มันต้องประกอบยังไง จะเสียบแบบนี้เหรอ เสียบแบบนี้เข้าไปเหรอ และเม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  และเมและเมและมาจำน้ำมันใส่ up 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 all night. Oh baby girl girl fat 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 oh shine น้ำมันผ่านโอ้ เออได้แล้ว นี่ เฮ้ยสวยมากเลยอ่ะ ทุกคน น่ารักมาก เอาไปหิ้วกระเป๋าเอาไปให้แม่ดูกัน ดูซิว่าถูกไหม แม่ใช่แบบนี้ไหม น่ารักมาก น่ารักมาก ดูสิน่ารัก เหมือนติดสติกเกอร์เยอะเกิน นี่น่ารัก เดี๋ยวจะไปตกแต่งที่บ้าน
เขาใส่แบบนั้นเหรอ
มันเป็นลูกบอลกลมๆใช่
อ๋อมันก็เลยแบบ หมุนได้อ๋อโอเคโอเค
ใช่แบบนี้เอามาให้น้องดู อ่ะ เอาวิ่งหนีน้องทำไมอ่ะ เพื่อนใหม่นะ เวลาเราไม่อยู่ก็ให้เธอไป ดูน้องไง น้องเพิ่งสองขวบเองฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขาไม่ได้หิ้วแบบนั้นเนาะ
น่ารักมาก ลูกบอลจริงจริงลูกบอล
เอ้ยถืออย่างนี้
ถือแบบนี้อ่ะ
เออถืออันนี้เดี๋ยวมันจะขาด เนี่ย
กินทุเรียนรอ หมอนทอง เอา ลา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 โอเค บ๊ายบายค่ะ